คือทีมที่มาตรฐานดีไม่จำเป็นต้องได้ไก่ทุกไม่จำเป็นต้องได้ไก่เยอะนะครับ แต่ว่าในห้าเกมต่อวันเนี่ย
แต้มเฉลี่ยต่อเกมใช่
ขอคุณแบบจบ top ห้ามีสัก เจ็ดแปด kill ต่อเกมจบ top ห้าอย่างเงี้ยนี่คือมาตรฐานที่ดีแล้วนะครับแต่ถ้าแบบคุณแบบวันนี้คุณไก่หนึ่งแล้วก็คุณบูดสี่อีกวันหนึ่งไก่หนึ่งบูดสี่ก็ถือว่าไม่ค่อยดี
อาจจะลุ้นเหนื่อย
อืม
ในระยะยาวนะถูกปะล่ะ
ใช่ครับระยะยาวใช่
คือถ้าวันหนึ่งอะอะ วันวันหนึ่งแบบเกมหนึ่งเนี้ยเอ้ยขออนุญาตผู้ชมครับรวบนะฮะเจอลาดผู้อยู่หลังรั้วแล้วปาไฟไล่กระท่อมตรงนี้มาไม่เจอครับแล้วดู เอส เอ็กซ์ เข้าหน้าต่างเดิมเจอสัมผัสแล้วนอกบ้านมาเจอลาดปาไปอุ้ยครึ่งหลอดอ่าครับดูว่าตำแหน่งเปิดมาแล้วเจอลาดวนออกขวา
ห้าสิบ เจอหลานไม่มีไม่มีเลือดด้วยพี่ดิว
แล้วมาตินดัก ต้องครับไม่มีอะไรเลยฮะบ้านนี้หลุดมาแล้วมาตินดักเจอลาดด้านข้างรอจังหวะแล้วปีขวาออกมามาตินเดินใส่แบดิว
ไม่น่าพลาด
มาตินมาตินมาตินเรียบ
ไม่น่าพลาด
แล้วดอกกระโดดยิงเรียบร้อย
drop shot มาหลังแตกเรียบร้อยมาตินครับ first blood แรกเป็นของบอลไดสปอร์ตครับก็ได้วันนี้ครับผมเกมที่สี่ลงมาแทนกิวี่ครับ
อ่าแล้วฮะลงมาครับดาดลาดลีปกตินี่เป็นทางฝั่งก็ดาดลงนะแต่รอบนี้มีการเปลี่ยนมาวันสองวันนี้ให้กิวี่ลงบ่อยขึ้น
ใช่ครับมากขึ้นนะเอ้ยแล้วตรงนี้ชาร์เปอร์หายสองเลย
อุ้ยแล้ว อุ้ย โอ้โหชัปเปอร์
โอ้โห ยู เอ็ม พี ระยะนี้ท่านผู้ชมครับเรเวนคอล
อะไรครับเนี่ยชัปเปอร์กระจายขนาดนี้ผู้ชมโอ้มีก็หมายไปโดนอะไรมาเนี่ยโอ้มีคนชิดบ้านผู้ชมครับเฮลกับใครเอ่ย
ชาร์เปอร์
ชาร์เปอร์สองคนครับชาร์เปอร์จะมอบโชคไหมแต่ชาร์เปอร์บน
เฮ้ย
buggy กับหนีแล้วครับ
สเปรย์ระยะนี้แม่เราทรายครับ
อุ้ยโดนสวนด้วยฮะแม่ไม่มีที่เล่นครับผู้ชมฮะ
โอ้โหชาร์เปอร์แล้วไม่มี first aid ด้วยคนนี้ครับผมมีภูมิแค่หู med kit
ไม่คิดนะชิ้นเดียวกระเป๋า
ชิ้นใหญ่เลย
กระเป๋ากระเป๋ายังไม่มีพ่อหนุ่ม
เอาจริงนะเกมนี้ชาร์เปอร์หวัง kill ยากครับผมหวังแค่ rank point แล้วครับ
จริงครับเป็นพี่ขับไปทิมเบคอนแล้วเอาจริง
โอ้โหใจถึงมาก
แต่อย่าเพิ่งตื่นอุ้ย
เอาเลยครับฝั่งนี้นะด้านขวาของแพนชี่ครับ Excelsior เดินเล่นดีกว่าฮะในซานฮอก
ครับ โอ้ย
โอ้กัก
ไกลจัดครับผมสองเขาทะลักไม่ไหว
นั้นสองรักครับ
อุ้ย
เอา
เอฟเอ็กขอร้อง
นี่แหละครับ
นี่ครับจุดเปลี่ยนของเกม เอส เอ็ก ปีนปีนเอาละครับปีนขึ้นมาแล้ว เอสเอ็ก
เรียบ
อะไรครับเนี่ย
เรียบ
หลัง
เรียบ
เหลือเชื่อครับ
โอ้โห
เอส เอ็ก ครับโอ้โหเด็ก
คือกลายเป็นว่าไม่รู้จริงๆครับ เอส เอ็กซ์ ตำแหน่งจังหวะขยับรถของบาเกิก
โอ้โหเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนตีข้างหลังเลย
โอ้หัวแตกเมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมครับปีนมาอย่างนี้
ผมว่ามีสะดุ้งเฮือกกันบ้างนะครับ
ผมว่าแกรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้แหละบ้านไทย
ใช่แต่ไม่รู้ว่ามีคนเนียน
แต่ไม่รู้ว่า ชิดขอบขนาดนั้นครับหมูน้อยครับคนหนักโอ้มันจงยิงครับเป็นผมที่ปาท้าใส่แล้วเมื่อกี้
โอ้โห
แบง
ไม่คุ้มนะ
โอ้โหได้มาหนึ่งครับบางเกิดก็จะมาแอบแซบตรงนี้ผู้ชม
โอ้ตัดกันไวมากฮะหกนาทีผ่านไปครับสามชีวิตครับออกจากเกม
เอาละครับเบคอนไหลลงมาตรงนี้ผู้ชมฮะ อุ้ยเหลือเฟสแคนครับกรุ๊ปอัพทันทีครับ
มันต้องเดินแบบระมัดระวังจริงๆนะแผนที่ซานฮอกเอาจริง ใน phase แรกอะมันไม่ใช่แบบเหมือน phase หนึ่งของซานฮอกเนี่ยพอๆกับ phase สี่ของมิรามาเอรันเกลเลยนะ
นี่ไงครับชาร์เปอร์ไปทุกที่ครับ
แล้วพีรออีก
โอ้ แล้วแวมไพร์หนึ่งคนอาร์เมอร์มุมไกลขวาขวาโดดมาเฮ้ยงู
เรียบปาด เอ้า
แล้ว
ตัดสินใจพลาดหรือเปล่าเดวินคอล
ดูครับแล้วโอ้ยดี พี เอสดี พี เอส ฮึมฮึมหนึ่ง ฮึมสองเรียบร้อย
เรียบเลย เพื่อนไปไหนแล้วเป็นคอลถ้าช็อตแรกปาดมาเนี่ยผมว่าได้แล้วนะครับไปรอเขารู้ตำแหน่งก่อนนะรู้ตัวก่อน
กัก ต้องบอกว่าจอดขึ้นไปต่อครับผม on tour ทั่วประเทศไทยโอ้ยผู้ชมมาคอนเสิร์ตหรือเปล่าครับชาร์เปอร์ มั่วบ้านงานมีสปอร์ตของจริง
ใช่อ๋อแล้วมา
อุ้ยแล้วเจอขับไปแล้วคืน
อูเดสบอลโลช็อตมาสเปล่าถึงอาร์เมอร์เกือบน็อกครับผม
แม่อุ้ยครึ่ง บรรจงเมื่อกี้บอกเลยเม้มปากยิง
เสียดายช็อตดาวเป็นคอนะครับถ้าออกไปปาดนะตอนแรกเนี่ยได้แล้ว
แกรอจังหวะไงเออแกคิดว่ารอแหละคือไม่รู้ได้ว่ามากี่คนไง แม่มีแค่นั้นนะครับผมมาสอง
และยิ่งกักในแผนที่ซานฮอกเนี่ยลำบากนะครับ
ลำบากนะ พูดแล้วดูครับ น้องยังยิ้มเหมือนสนุกนะเอาจริง เนี่ยอาร์เมอร์เมื่อกี้ยังนั่งยิ้มแบบยังอยู่แบบยังอยู่แบบว่า ยัง feel good อยู่นะ หรือว่า เล่นแบบไม่คิดหรือว่าแบบคิดแบบเกมนี้มาอะไรแล้วเพื่อน
I feel good
ขำๆไปแล้วกัน
อะไรครับ
เออเอ้า
อ้าวแล้วดูนะไปเปิดหัวป๊อปได้ก่อน
ก็ดีจากหน้าขึ้นบนนะถามจริง
โอ้มา คือมาอยู่ก่อนหน้าแท้ๆแต่ไปโดนเปิดครับ แต่ได้ชุบได้
โอ้ โดนมุมเสยคุณเฟรมตรงนี้แล้วทิ่มวะนะเฮ้ย
เฮ้ยช้าเลยเหรอใจถึงนะ
ใจเกิน เอาเลยละกันครับผมบริวีดีซีบอก
เฮ้ยเอาเลยอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไปได้นะ
ถามจริง
เย็นพื้นที่เยอะวันฤดูการคอร์สเล่นของ
เราดูคอเฮ้ยเหลี่ยมใกล้แจสเปอร์
ผมบอกเลยวิกฤตถ้าถ้าแจ็ตเปอร์โดนน็อกวิกฤตผมบอกให้
เอ้า แจสเปอร์รอโอ้โหอะไรครับเนี่ยครั้งที่สอง
รอไม่ยิง คันสองคันสองต้องยิงแล้ว
แจสเปอร์
แจ็ตเปอร์ยิงไหมยิงสเปรย์มาโอ้เหลือเชื่อแจ็ตเปอร์
โอ้ โหนอน เอาหมอนไหมครับผม อะไรครับเนี่ย
คือช็อตสองเนี่ยไม่ได้ ready หรือว่าไม่ได้ standby รอเลยนะครับและสเปรย์ช็อตนี้ของแจ็ตเปอร์ลากมา
แก้เขินยิงแก้เขินหน่อยละกันครับแจสเปอร์บอก แล้วขึ้นมาตะโขบเขาเต็มหินหาคนไม่เจอแล้วยิงยิงแก้เขินไปนิดนึงแล้วมุมขวาเพื่อนปอตอนเปิดปีเตอร์ได้
น็อก แต่เข้าบ้านแล้วครับแล้ววงดีดหนีขึ้นทางขวาบนคือต้องบอกว่าช็อตนี้เนี่ย เอ็ม เอส ซี มาดักแท้ๆนะครับ ว่าไอเดียดีแล้วฮะแต่ว่าตอนจบไม่ดีพอครับ
อู้แล้วยิงสวนเข้าแม่ค่อนข้างแม่นผู้ชมครับโอ๊กแลนด์ติดต้นไม้ไปก่อน อู้แล้ว เอ็ม ซี ต้อง move ตามลายของทางฝั่งตัว ดับเบิลยู ดี ซี ครับ
ใช่ครับผม
แม่วิกฤตนะตอน
โอ้สเปย์มาช็อตนี้เอายังไงมีน็อกไหม
โอ้โห
ป่ามาตรงนี้พาราไดซ์กลางวงหรือเปล่าวะนะเฟสสองยังไม่เห็น
ไม่มีใครรู้แบบตอนนี้ผู้ชมนะเหลือเชื่อ
มาดิ มาดิ เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู ครับบ้านนี้บอกเลยว่านี้มีรักครับบางเกิกนอนเต็มสะพานผู้ชมนะขออภัยเดินเต็มบันไดตรงนี้ เฮ้ย
โอ้
โคเดินมั่วซั่วโดนเหมือนเอ็มเอ็กนะบอกไว้ก่อน
อืม แล้วเขาเก็บเสียงด้วยนะ
แล้วดูครับ เดินสี่แล้วจะบอกเลยว่า
เดินสี่มีเกี้ยว
เคน แคนนี่เนี่ยชอบลูกซองนะคุณ ใช่ลูกปีเกียวแล้วนี่ไง
โอ้แล้วเบวี่ ดี บี เอสจัดให้เมกาไมล์ครับเบวี่เบวี่โดนสวนมาจากเอ็กเอ็กเอ็กครับ
แล้วดูเอ้า เฮ้ย หายสามอะไรครับเนี่ยเป็นหมอแมน อุ้ยน็อกใส่
ชุบก่อน
ลองรีบชุบครับ
ต้องดันเข้ามาแล้วฮะถ้าไม่ดันตอนนี้อ้าวเลยครับดันมาจริงๆครับมอร์แมนนำทัพแล้วควักเนตมาปาไปลูกแรกเป็นยังไงเป็นโมโลทอฟ
ดันครับ แล้วอยู่ ไปไฟ แล้วหมอแมนควักไฟปาเข้าห้องมาหมอแมนไม่ถือปืนด้านข้างเอดีเอมุมนี้แล้วซีเนียร์ถอยไปโดนไฟเรียบร้อยหายไปหนึ่ง
แล้วปาไฟดัก
แล้วปาไฟดัก
เดินออกมาตรงนี้ ยู เอ็ม พี มอร์แมนปาดว้าว
แล้วหลัง เฮ้ยทามิ่ง
ทามิ่ง
เฮ้ยฟุกคิดประตูบ้าน
เฮ้ยฝีมือ
อะไรครับเนี่ยฟุกแล้วดูครับแอบครับแอบแซบตรงนี้อยู่จุบเพื่อนฟุกโขกโขกรอจังหวะดันแล้วอีกมุมหนึ่งเข้าไปเคลียร์บ้านครับบางเกิดนะเปิดทำเป็นสิบหกได้ก่อน
เอาละครับเนียนอยู่นานเปิดได้ก่อนได้เปรียบนะท่านผู้ชมครับ เอ ดับเบิลยู น็อกไปหนึ่งคนมุมนี้ก็ไม่จบมุมล่างก็ไม่จบปามา
สาม
โอปามาสิปาตาไม่ใช่ครับหมูน้อยโดนน็อกมาจากเอ็กโคสวนกลับมาเหมือนกันแล้วเคนนี่ตัดไอแม็กเหมือนกัน
ตู้เวลาพอดี
เอ ดับเบิลยู เหลือสองคนแล้วหมูน้อยโดนซ้อมไปก่อนจาก อี คิว ครับผมสองต่อสามแล้วเคนนี่เฮจอใส่เอ็กโคเหลือคนเดียว เอ ดับเบิลยู จังหวะนี้ด้านซ้ายล่างเรียบร้อย เอ ดับเบิลยูจบอันดับที่สิบหกครับ
จบ สิบหกแล้วเนี่ยเข้ามาจากอเวจีปากโค้งอุ้ยตกใจโดนเหลี่ยมบ้านไม่โดนหน้าเอดีอีกลูกหนึ่งอเวจีชิดมาโมเดการระเบิด เราให้ดูตรงนี้ทำไมครับเนี่ยเขายิงกันเสร็จแล้วเหลือเชื่อตากล้องกลับไป
<laughs> ซีแซกได้ฟูโขงมาเอ้โดนน็อกเหมือนกันจากมอร์แมนเฮ้ยไปไหนซีแซกได้ฟูโขงเหมือนกันจากเกมไปไม่ก็ไปโดนน็อกจากมอร์แมน
อะไร ตากล้องครับ
เหลือเชื่อและดูซีได้เอก็ผมมาแจมไฟนี้ได้คิวติวมามอร์แมนได้คิวมาเป็นเมกาไมล์
เขาเก็บของเหลือเชื่อตัดมาหมดเลยครับให้ดูอะไรครับเนี่ย
เหลืออะไร โอ้ยช็อตนี้เหลือเชื่อนะผู้ชมฮะ
เหลือเชื่อจริงผมบอกเลย
วงอัปเดตเฟสถัดไปดีดไปไหน ผมว่าสายตัดหมอกว่าแล้วเหลือจะเชื่อฮะ
เหลี่ยมเดินเดินสัมผัส
โอ้โหทำไมไทยซื้อหวยไม่ถูก หมูมา เมจิกติดกับ ดับเบิลยู ดี ซี แล้วยังไงต่อราซิโอตัวใกล้
อุ้ยอุ้ยลาซิโอรอชก
เนียนอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้ปาอะไรขึ้นไป
อุ้ย บึ้มบึ้มไหมไอเจนี่กูไม่ตายลาซิโอ
เอาไม่น็อก ปาดแล้ว
ลาซิโอหลับหรือเปล่าลาซิโอรอจังหวะแล้วลาซิโอ
ต้องปาดแล้วต้องปาดแล้วเฮ้ยลาซิโอ
ลา ซิโอเพื่อจะ
ไอเจโดนน็อกมาจากปีเตอร์
เพื่อจะตายแล้วลาซิโอ
เฮ้ย
โอ้ยังยังอยู่ครับผม ลาซิโอ
ต้องเอาแล้วหรือไม่
เหินเหรอแล้วลาซิโอไป
เอาแล้วหรือเปล่า
ขอร้อง อุ้ยนิ่งครับนิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
เมจิก กักกดสองเลยหรือ
ยังนิ่งอยู่ลาซิโอแล้วไอเจเอาตายห้อยตายฟรี
ไอเจออกจากเกม
ผมเหลือเชื่อลาซิโอครับอะไรครับเนี่ย
แต่หาจะตายอีกหนึ่ง
โอ้ลาซิโอเพิ่งมาเย่ลาซิโอมาแล้วลาซิโอเอ้ย
เมื่อ มาแล้วแล้วได้แค่หนึ่งด้วย
อะไรครับเนี่ยลาซิโอ
โอ้โหเซอร์บอยงานหนัก
หนักจริง แล้วดูตัดมาโอกแลนลาซิโอคีฟีเก่าขออภัยตื่นเต้นเฉยๆแต่หาได้ทูนัทไปครับแล้วดู
เอ้า พี่พีเก่า กระบอกยูเอ็มพีควักมาพี่ฝ่ายพี่ฝ่ายตัวซ้ายน้องอยู่เหมือนกันจะซ้ำจะซ้ำก่อนไหม
วีด วีด
ไม่ซ้ำได้คิวมา
ยังลงแรงกำเนี่ยแล้วปาไปหลังหินหารสองฮึมลาซิโอขาดเลยในซากลาซิโอบูด
บุ๊บ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าหน่วงหน่อยนะบันเทิง
เป็นผมนี่เป็นผมไม่ชุบเหมือนกันผมเครียด
เอ้า โกรธเหรอ
เออใครชุบก็ชุบมาช็อตเนี้ย
ได้ฮะแล้วมาลูกนี้ขอคูเลสตัด
หลังหินหลังต้นไม้
พามาบึ้ม
วีด หล้นแล้วดูปากคือจากโอ๊กแลนกระสุนวงจักรปั๊มล้น
โอ้ไกลไปหน่วงนะหน่วงนานไปหน่อยเอ้ยหน่วงไวไปหน่อยครับ
ครับผมแล้วลูกลูกนี้ล้นอุ้ย
เอ้า ปาติดตัวเอง
โดดนิดนึง
โอ้เหลือเชื่อ
โอ๊กแลนปั๊มยาโอ๊กแลนน้องปั๊มยาก่อนไม่ปั๊มสโมก
ฟันนี่โมเมนต์
แล้วลูกนี้วีดหายเรียบร้อยครับแต่ด้านหลังชุบอยู่สองคนโอ๊กแลนโดนซ้ำหายไปอีกหนึ่ง
ปา โอ้โห
โอ้เมจิบอกว่าสองคนครับถึงจะสูสีครับสี่ต่อสามไม่สนุกสักเท่าไหร่สายหาไม่ได้พูดผมพูดเอง
เอาละครับ สองต่อสอง
สองสองสยองขวัญตัดภาพมาตรงนี้ผู้ชมฮะ
มาอีกหนึ่งทีมครับเบคอนสามแบ่งกันเล่นไปมันเมืองมันใหญ่
โอ้โหเพื่อน แบ่งไม่ได้วิ่งใส่เลยผมเบคอนลุย พี่สั่งลุยเนาะ
บุรีรัมย์ดมดม blue zone อยู่นะครับ
วีรัมอยู่ไหนดีกว่าตอนนี้
ใช่ ไม่ชัวร์แล้วสี่สกายโอลี่โอ้โห
ได้ เฮ้ย
timing แบจีแซดปาดข้างมามาเคลลี่น็อกไปครับ
นี่ครับ โอ้ปัดข้ามกี้แบบเรียบแป้มเลยนะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็น็อกไปหนึ่งเหมือนกันโอ้คิวฟีดีเลยฮะ
อู้และบัวลอยตะวันครับวิ่งตีข้างมาตีสกายบอกอะไรครับเนี่ย แล้วไม่น่าเสียมุมนี้เจฟสเปนได้อีกหนึ่งแล้วมุมข้าง โอ้โหบัวลอยเข้ามาเร็วเหลือเกิน
ใช่ครับผมเหลือแค่คนเดียวครับ Excelsior ส่วนโอนิกก็เหมือนจะเหลือเพียงแค่สองคนที่ยืนอยู่ครับ
โอ้ เอาละครับ ถูกต้องครับแล้วเจฟต้องขาดครับหาบุยเพื่อนซ้ำไม่ได้แล้วดูจะขึ้นมาเตรียมนี้ซ้ำเอาคิวไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยวงหายอินฟินพี่ดีผมว่านะแบบนี้พาราไดซ์ไม่อยู่ในวงครับ
แล้วดูตีไฟก่อนบัวลอย เริ่มเกิดอาการครับยิงอย่างคุ้มข้างตรงนี้ครับดูครับเพื่อน แล้วตัดมาตรงนี้เต็มบุรีรัมย์จีนายคุกเนตมาแล้วปาออกขวามอแมนอยู่ซ้ายครับเหลือเชื่อแล้วจีนายยังหลงเสียอยู่แล้วโดดมาขวาเปิดมอแมนขาดหนึ่งจีนายเข้าเข้ามาปาดจีนายดบช็อตจากมอแมนแต่จีนายไม่อยู่เหมือนกัน
เอาละครับมีเพื่อนช่วยไว้ครับสำหรับทางด้าน G9 ครับตอนนี้แต่ยังอยู่นอกวงไปมาขาดุเม็ดเดียวครับผมเกือบน็อกดาวน์ออนไลน์ยี่สิบสี่เพิ่งเข้ามาอยู่ในตัวที่แบบไม่ติด
อุ้ย อ้ย
blue zone ครับ
โอ้ขาดหนึ่งครับเมื่อกี้ขาโผล่แล้วหลังบ้านเวลมอสโล่งๆแล้วทามมิ่งอเมจีไม่มองหน้าต่างเห็นแล้วเวลมอสหลังให้ดูอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย อ๋อเขาบวกกันอยู่ฝั่งนี้ด้วยไง
โอ้ตากล้องครับเอาใจยากเหลือเกิน
เอ็มเบปล่อยดีกว่า blue zone phase นี้เจ็บพอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะ
ต้องครับต้องรีบวิ่งด้านหน้าทางฝั่งจีนายครับซ้ำมอไม่เอาเกมไป
ยังไม่เห็นวงแต่ว่าตะวันแยกออกจากเกมไปแล้วครับเหลือสิบสามทีมนะตอนนี้ครับผม
แล้วเลือกทิ้ง
เอ็กเซลเซียเหลือหนึ่ง
ทิ้งจีเซตไปดักเมื่อกี้คุณเฟรม
เฮ้ย บุรีรัมย์
วิ่งชิวครับวิ่งชิวที่นิวยอร์ก
เอาละแจสเปอร์ไปตัดกอไผ่ได้ตัวนี้เคสวนแจสเปอร์หายเหมือนกัน
แจสเปอร์ เอาละฮะ
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดพอสมควรครับและเป็นกอไผ่โดนตัดออกจากเกมไปก่อนมุมนี้ชุบได้ครับ
กำลังสามอยู่แล้วดูมุมกดมาจากตุรกีครับยิงทุกอย่างครับที่ไม่ใช่คนเพราะว่าหาไม่เจอ
อู้แล้วเฟสแคนดันสุดมาเลยครับไม่สนแล้วครับต้องตีเพื่อเข้าวง
เดินใส่อุ้ยแล้วดูเนตลูกนี้จากมาลุนไฟหลังหิน
ปั๊มเลือดต้องวิ่งนะฮะอุ้ยหินนี้ดิ้งมาหาบอลไซ
ฮึมอุ้ยชิงมาปอนไฟ จริง โอ้โหครึ่งหลอดครับเช็ดปาง
อุ้ม สวนไปสวนมาสมองลุงหนีแล้วไอ้มาไฟโดนแจมมาจากคำดีฟันขาวฮะ
ไม่ใช่ครับทำนองดี
ออกขอไป
อุทานนอกครับใครก็จีแซครับดักอยู่ดักอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่มแล้วทางฝั่งคำดีครับซ้ำลูกไฟออกเกมไป
เหลือสองคน และระเบิดลูกนี้ของบอลไซยังไงทีสามน็อกดาวน์เหมือนกันจากคณาบครับผมล้วนนาบ
แล้ว เอ้า ครับผม โอ้คาฟ
อุ้ยเจ็บ
ทำไมครับผมอ๋อโดนยิง
ไม่ใช่โดนระเบิด
อ๋อตกใจด้วยผมเหยียบเท้า
เอาแล้วโทนี่เคระเบิดเก็บไดฮาร์ดมาอีกหนึ่งทีมหรือยังไงดีดูอีโดนน็อกจากกอดดาดไปโทนี่เคเก็บไดฮาร์ดจากเกม
แล้วรถดัก โอ้มุมล่างครับสเปรย์มาเอ้าเอ็กเซเซีย
เอาโรมิโซเลโดนนับ
เอาโดนทุกอะไรครับเนี่ยโดนน้ำเมื่อกี้อาบน้ำมาเลย
โอ้โห โอจีแซดโดนน็อกไปจีแซดไหลตายหูกล้อง
อุ้ยรถเดชจากเปรย์เขาไหนเข้าบ้านมาได้ครับตากล้องเกมนี้อะไรเอาสักอย่างเพื่อน
แล้วระเบิดลูกนี้จะซ้ำมาตินมาตินไม่รอดเป็นศพของ
ของใคร
ของเบวี่ลาช็อตกันมันมากเกมนี้
ของบีวี่โอ้ แจมกันเพลินๆผู้ชมฮะ โอ้บันเทิงเริงลม
ยังไงต่อ ยังไงต่อวงดีไปไหน
ไม่รู้
ไปในภูเขาครับผม
ครับผม
ทุ่งหญ้ากว้างๆแล้วเอา
โอ้
อินฟินมาเปิดน้องทีมสามเรียบร้อยเลย
ขาดหนึ่ง นอนอยู่ดีๆแต่พับมาโลแกนยิงคอข้ามมามุมนี้มันเปิดแล้วด้านหน้า รถอุ้ยบอลไฟเอาไปครึ่งหลอดแล้วโลแกนครับซัดแซปเปอร์อีกหนึ่งอะไรครับเนี่ยเอ็มซี
โอ้คิวฟีดดีเลยจัดเลยครับเหลือสิบสามโอ้อินฟิน position สวยจัดพี่ดิว
ครับผม
หัวจะปวดครับช็อตนี้
โอ้แล้วโลแกนขับรถเข้ามาขับแบบชิวๆที่นิวยอร์กก็ไม่มีใครยิงสักแอะ ขับไว้สบายเกินยังไงดีอินฟินิตี้
เฮ้ยในวงมีแค่อินฟินหรือเปล่าเนี่ย
ขอร้องครับมีคนไปแถวนี้ฮัลโหล
โอ้ดูจาก minimap ไม่มีใครอยู่ในวงนะตอนนี้ข้างบนเลยอินฟินคนเดียว
อุ้ยรถลงมาแวมไพร์ชิดบ้านพอดีแล้วมุมนี้บอกแล้วเนี่ยเข้าบ้านไหมโลแกนยังไงดีวนวนอยู่นอนก่อนผู้ชมง่วง
เอาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดครับผมด้านขวาด้านล่างเนี่ยไม่กล้ามีใครขยับออกจาก position เลย
ครับผม
แล้วเป็นอันนี้เฮจอใส่เคนนี่ได้โอ้ยทำไม kill feed เกมนี้หรือว่าการปะทะเกมนี้มันไม่ค่อยต่อเนื่องเลยครับ
ครับรอ
ทีมออกไปเยอะมากนะ
อุ้ยแล้วเหลี่ยมนี้ก็ท่านนี่
เหลือเศษเยอะมากพี่ดิว
ครับผมนอนอยู่บนหลังคาเฮ้ยแล้วฟุก
เฮ้ย
โอ้ยชุดแรกก็ไม่ลองแล้วป๊อปครับได้ทางฝั่งตัวบางเกิดไปคนหนึ่งเมื่อกี้เป็นเคนนี่ไหม
ใช่ครับผม โอ้อินฟินปล่อยฝั่งนู้นมาเล่นกับฝั่งแวมไพร์
อู้แล้วเดทมาเซอร์บอยเมจิกครับบูดอีกหนึ่งจบอันดับสิบสามมีสี่คิวเมจิกสปอร์ต
ดูเหมือนว่าแวมดูเหมือนว่าอินฟินรู้ว่าแวมไพร์แวมไพร์จะมาลายนี้เลยมาเล่นกันก่อนนะครับ
ครับผม
โอวาลดัดดักสุดเบคอนไทม์ smoke กำลังจะหมดไป
ดูด้านหลังเมลอน
ขวามีแบวี่และลงจัดเลยไอเดินปาดมาก็ดาดพีกซ้ายมาเก็บไม่ได้แล้วมีคอนเซ็ปต์มาช่วยไว้ไอน็อกดาวไปตัวไกลแล้วบาลอนน็อกไปด้วยครับเหลืออันนี้คนเดียวปั๊มยาสิบชิ้นครับ
อุ้ย แล้วบ้าหน่อย โอ้ต้องปั๊มด้านนอกครับเข้าไม่ได้ด้านหน้าด่านดักหนักจริงๆ
แต่ตัดภาพมาตรงนี้บอลไซโดนสเปรย์มาขาดเม็ดเดียวแล้วล่วงจนได้
อุ้ยหนาหนาปันจงอยู่นานๆตูนสับปากกันนี่โดนชัดจากมุมในตรงนี้ครับ เมล่าขึ้นตะกบมาด้านหน้าเป็นสองหน่อจากชับเปอร์ยังไม่ตายคุณเฟรม
เอาแล้วครับผมเล่นกันขอบวงนอกวง play zone ไม่มีใครอยู่เลยเหลือจะเชื่อครับโซนี่เคยังอยู่ได้
มาดูอุ้ย
แล้ววงเอ้ยไม่มีใครอยู่ในวงเลย
ไม่มีใครครับแล้วดูชัปเปอร์จ่อไปเคมหรือเปล่าศพนี้ชัปเปอร์สองคนสองคนชนจริงๆก็มีภูเก็ตกันที่ออกไปอะไรครับเนี่ย
เอาแล้วท่านผู้ชมครับเหลือสิบสองทีมยี่สิบสองชีวิตเหลือเศษกันเกือบทุกทีมแล้วน้ำไหลตายครับผมตอนนี้ โอ้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงยังไงคิวฟีดมาเวมอนเฮชใส่อเวจีได้เฟสแคนจบสิบสองไปโดยโทนี่เคคนสุดท้ายครับ
โอ้ ครับผมแล้วคอนเซปต์ปั๊มอยู่นอกวงตรงนี้ครับ อาร์ เอ จี กับคอนเซปต์ครับ อาร์ เอ จี นี่ขาดปังงาปังงาบอยู่
ปังเกิกแปดคิวเยอะมากแล้วฟูเทสเฮชใส่นูซี่เอาเลยครับไฟไฟหนักไฟหน่วง
โอ้โหแล้วบัวลอย
ยังไงแล้วเป็นเอ็กซ์เซอร์จบอันดับที่สิบไปครับผมโซนน headshot จากเมล่าสวนมา
ดูล็อกตรงนี้อยู่แล้วแม่โผล่ขึ้นมาเมื่อกี้แวบๆอันดับที่เก้าไปทำของตัวเต็มก็มีหกคิว
โอ้ถ้าถ้าครึ่งตัวเนี่ยไม่ได้นะตัวเต็ม
แล้ว
แล้วมีบูสเปซใส่หลังพงเทียนลากลงมาขาดเม็ดเดียวเหลือเชื่อยอดย่ามันไม่พอเลยครับ
ขาดหนึ่งครับ โอ้โหแล้วดูครับทางฝั่งของตัวแวมไพร์จะขึ้นไปตีปีแล้วอีพีตี้วีลังตีนายป่าหนึ่งที่นายป่าสองโอ้โหทีนายก็ป่าสองสยองขวัญแล้วจะวิ่งวิ่งวิ่งขโมงทีนายหมุนขวามายาไม่มีไม่ปั๊มเจอมีล่าแล้วโอ้โหเป็นมีล่าซัดทีนายหงายท้องไป
เอาละครับวอลดัสจบอันดับที่แปดมีสี่คิวครับผมโลแกนไปด้วยเหมือนกันหรือเปล่าอินฟินอินฟินยังอยู่อินฟินยังอยู่แล้วปั๊มขึ้นมาจีนายโดนเปิดหัวจากเมล่าโอ้โหคิวฟรีเหลือเชื่อ
แล้วปีจับจากชัด แล้ว มีปู
ยี่เป็นเลดดอทเรียบร้อยครับผมมีล่าเลดดอทซ่าจริงๆ
มีล่า อู้แล้วดูครับปั๊มนี่ครับนอนไหว้คุยหลังต้นไม้อยู่ครับอาร์เมอร์
โนโอ้ยชาร์เปอร์เข้ามาเฉย
มายังไงครับเนี่ยสองดอกจากชาร์เปอร์
สองคนตั้งแต่สามนาทีแรกสเปคูณมาเรียบร้อยแวมไพร์ครับผม
แล้วสเป มีล่า มีมีล่ายังย่องอยู่แล้วยาอีกสองชิ้นมีล่าย่องตามมาเป็นพาจบอันดับเจ็ดมีสองคิว
เฮ้ยดูดิไม่มีทีมไหนครบเลยมากที่สุดคือสองคนเหลืออะไร
มาดู ถูกต้อง เหลือเชื่อแล้วมุมนี้ครับจัดเปอร์ขวามีคำดีนอนอยู่หลังต้นต้นมอจ้อยแล้วคำดีเนต
รู้ แตกซะแจ๊สเปอร์
แล้วแจ๊ดเปอร์วีด
เหลือเชื่อ
ร้อน เฮ้ยร้อนอ้าวแจ๊ดเปอร์รู้แล้วครับขวาขวามามา
อีกลูก
แจ๊ดเปอร์ปั๊มยาไม่สนจะไม่บอกไม่ไม่โดนก็ไม่เจ็บแล้วลูกนี้
เหลือเชื่อแตก
เรียบร้อยอะไรครับเนี่ย
โอ้ยังนอนอยู่เหลือเชื่อ
โอ้เอาหมอนหรือเปล่า มาดู
โอ้ยบังเกิก
อีกลูกหนึ่งจากคำดี แจ๊ดปุ้ยแจ๊ดเปอร์ครับเกมที่ทนเหลือเกินครับ
เฮ้ย หนึ่ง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 ฮะ
หนึ่งครับผมเอา
หนึ่งสี่ทีม
ผมบอกเลยนะใครโดนก่อนอะร้องผมบอกเลยว่าร้องกรีด นี่ครับความหมายของหมู่บ้านผู้ชมฮะ บางเกิดครับมีคำดี
คำดีบังเกิดคำดี เอ็ม เอส ซี ป๊อป
อ่า
บุรีรัมย์ใครนะกี้
ไม่รู้ครับเวลมอสไหมเวลมอสครับเปอร์อาร์เมอร์
เวลมัส ชาร์เปอร์เข้ามาน็อกสี่อันนี้นี่น่าเหลือเชื่อมากกว่ากัน
เอาดิ ผมเชียร์อาร์มผมเชียร์อาร์เมอร์ด้วยกันไม่มียาด้วย
ถ้าชาร์เปอร์แชมป์กรีดนะ
มวยรอง ก็เก่งเออ
สองคนตั้งแต่สามนาทีแรก
ผมบอกนะใครลุกก่อนคือเป็นเมียลุกก่อนคือโดนเลยพุน ลุกปุ๊บคือพุนบอกกันนั่นแหละแต่เมื่อกี้อู้คำดีครับปาเนตใส่จะอู้สี่จอที่รอคอยครับจบนะ
โอ้สีจอที่ภาคภูมิใจ
โอ้ ดูกันตาแตก
แหมกีฬาแจ๊สเปอร์โดนระเบิดรั่วต้องลุกแล้วนะครับ
จริงฟุกเป็นผมสวนไปแล้วจริง
เฮ้ยแล้วได้ยินเสียง
เฮ้ยบุรีรัมย์มาเป็นมาซ้ายไอ้น้องอุ้ยแล้วคำดีหันขวาเมื่อกี้หันควับ คำดีลุกมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้มีคนครับแล้วอาร์เมอร์โอ้เจ็บวงเจ็บอาร์เมอร์วิ่ง
เฮ้ย เจ็บ เห็นเห็นแล้ว
ไม่เห็นนอนก่อน
เวลมอสเห็นเวลมอสเห็นแล้ว
ไปวัดจะวัดลุกจะไปวัด
ลุก
จวดขึ้นมาคำนี้เรียบร้อยหายไปจบอันดับสี่ครับตังเกิก
แล้ว เรียบ โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเกมนี้มันอะไรกันครับล่ะเนี่ย
แล้วอาร์เมอร์ไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตายเฮ้ยไปบอลหันขวาแต่ไม่เห็น
โอ้ เฮ้ย เห็น ถ้าบุรีรัมย์ได้ไก่สองไก่ในวันนี้
สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับผม นอนนิ่งเอ็มซีก็ต้องการไก่ใช่ไหม
ชาร์เปอร์กับ เอ็ม เอส ซี ยังไม่ได้ขวาไก่เลย
เอาไหมไก่อะ
ตรงนี้ยากมากแต่ว่าวงอยู่ที่ป๊อป
เอ็มซี ชัปเปอร์ ชัปเปอร์มีไก่ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงใน Super Weekend ยังฮะ
ยังเหรอโอเคไม่มีไม่มีตอนนี้ครับผมจำผิดวัน
อาร์เมอร์ไม่มีเลือดแล้วเหรอ
ไม่มีครับผมไม่มีอะไรเลยครับนอกจากเงิน
เลยเธอจะ
ชอบไหมนะ
โอ้โหเลยเชื่อครับเกมนี้คือมันไปเล่นนอกวงกันหมดไง
โอ้สัวนองกันครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งผู้ชมเราแบ่งมาแบ่งแบบแบ่งไก่กันได้ไหม
เป็นไปได้นะ
อูแล้ววงทาบทาบป๊อปผู้ชมครับ ผู้เป็นป๊อปป่องกูลเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปแซด โอ้ความนิ่งของป๊อปครับผม
นิ่งเกินครับนิ่งบราซิโอไหม ก็นิ่งเกินนะจะหลุด
ลาซิโอนิ่งจัด
นี่แล้วดูครับจัปเปอร์วงอาร์เมอร์น้องนักรีบคานอย่าเพิ่งไปปาระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์เมอร์
รู้เหรอ
แสวงเครื่องวิ่ง
ถามจริง
ตั้ม
เฮ้ย
ผู้เช็ดบาง เอาละครับเมื่อกี้มือ
เอาดี
เอาครับเอาแน่ไม่ต้องห่วง
ถ้าอาร์เมอร์แชมป์เฮ้ย เสียงเปิด
เฮ้ยลุก เวมัดลุกแล้วก็แล้วเวมัด
โอ้แต่เหลี่ยมนี้
เว้ยซ้ายเปิดขวาเปิดเวมัดขึ้นหินไม่ขึ้นหลอกอยู่อยู่
แล้วป๊อปยังไง
ป๊อปชกป๊อปป๊อป
ป๊อปไม่ฉก วงสุดท้ายวงที่เก้า
ป๊อปจริง
เหลือเชื่อนะท่านผู้ชมฮะ
จริง
ระเบิดมีไหมป๊อป
ไม่รู้ โดด
คือได้ยินเสียงชัดเจนนะป๊อปอะอาร์เมอร์ได้ยินเสียงชัดเจนเหมือนกันแต่ว่ามีหินช่วย
ครับผมนี่ครับ เอ้ยโดดโดดเช็คกับดึง
เฮ้ย
แน่
คือเหมือนรู้ว่าหนึ่งสองคือเวลมอนเข้าใจว่าหนึ่งสองหรือเปล่าแบบนี้
ครับผมแล้วนี่อ๋อเปิดก่อนป๊อปวิ่งใส่
เรียกป๊อปทับ โอ้ป๊อปเหลือเชื่อ
แล้วป๊อปวิ่งใส่อาร์เมอร์บอกโอเคครับพี่อะไรครับแล้ววนวนกันมาป๊อปป๊อปกับเวมอส
อาร์เมอร์ยังไงอาร์เมอร์ไม่ยิง
อาร์เมอร์รอแล้วสวนมาเวลมอส
เหลือเชื่อ
อาร์เมอร์ขึ้นไหมแล้วอาร์เมอร์ขึ้นอาร์เมอร์อาร์เมอร์เวลมอสเป็นเป็น
โอ้โห เฮ้ย อย่าบอก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ลำยูไนเต็ดอีสปอร์ต
สองไก่ในวันนี้ครับบุรีรัมย์
โอ้ โหต้องชมจริงครับเวลมอสในเกมนี้ส่วนน่องเหลือเกิน ก็ <laughs>
เจ็ดคิวครับผมบุรีรัมย์
อะไรครับเนี่ย
หนึ่ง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 ครับผม
โอ้เกมนี้ครับมีอะไรเกิดขึ้นมากมายจริงครับ